ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์วันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่เป็นรถไถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้จดทะเบียนปีห้าสี่นะครับจดทะเบียนปีห้าสี่ ได้อุปกรณ์สองชิ้นครับได้ผานดินหน้าเป็นคานบนนะครับแล้วก็ผานพวน ผานห้า ตัวนี้เช็คสภาพให้พร้อมใช้ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิด ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ฝากกดไลค์ติดตามทางช่องทาง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพร YouTube Facebook ของซับโพไพรแท็กเตอร์นะครับ จดทะเบียนปีห้าสี่อุปกรณ์สองชิ้นเน้นย้ำราคาที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขายทั้งสดและผ่อนนะครับท่านใดสนใจ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด พาชมการทำงานของรถไถคันนี้กันครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับ ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม คันนี้จดทะเบียนปีห้าสี่อุปกรณ์สองชิ้นเล่มพร้อม เครื่องเกียร์ปั๊มดีขายทั้งสดและผ่อนราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ